มาดูพลังงานไพ่3ใบอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ ตั้งจิตให้นิ่งนะ มีขออนุญาตนะคะ เทวดาประจำตัวเทพประจำกายนะคะ ครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรนะคะ พระภูมิเทวาเจ้าที่เจ้าทางในการเปิดดวงครั้งนี้นะคะ คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นี่คือพลังงานของคุณเปิดใจรับฟังนะคะอ่ะไพ่3ใบนี้นะคะ อยากจะสื่อสารอยากจะบอกนะคะ อยากจะแนะนำเรื่องอะไรหรือเปล่า โอ้โห คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้พลังงานของคุณนะคะ ตอนนี้นะคะรู้สึก กังวลใจ หาทางออกไม่เจอนะคะ มีเรื่องอึดอัดใจนะเป็นพลังงานของการอึดอัดใจ เจอปัญหายังไม่เจอทางออกนะคะ หาทางออกอยู่นะคะ พลังงานของ8ดาบนี่คือพลังงานของคนที่กำลังมองหาทางออก เจอเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ เป็นอยู่ไหมนะคะ พลังงานของความทุกข์ใจ ความกังวลใจนะคะ ความอึดอัดใจนะคะอ่ะพลังงานต่อมาสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณหรือไพ่อยากจะบอกอยากจะสื่อสาร1ถ้วยขึ้นมา มี่บอกเลยค่ะ คนที่มาเจอคลิปนี้ สิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ คุณจะได้ เจอ เหตุการณ์สถานการณ์ข่าวดีอะไรบางอย่างที่คุณกำลังรออยู่ คุณอาจจะเจอทางออกของปัญหา คุณอาจจะเจอข่าวดีที่คุณกำลังรออยู่ค่ะ1ถ้วยคือโอกาสใหม่ๆ ข่าวดีนะคะ การเริ่มต้นใหม่ คุณเห็นไหม มีสิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ คุณพร้อมที่จะน้อมรับ คุณพร้อมที่จะเปิดนะคะ พร้อมหรือยังเห็นไหมมือนะคะ มือพร้อมที่จะรับโอกาสใหม่ๆเข้ามาไหมนะคะ พร้อมที่จะได้รับเรื่องราวดีๆเข้ามาไหม และสุดท้ายคนที่มาเจอคลิปนี้กงล้อแห่งโชคชะตาขึ้นมานะคะ ดวงชะตาของคุณกำลังจะหมุนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทุกอย่างขึ้นอยู่กับความเชื่อนะคะ ถ้าที่ผ่านมาคุณเต็มที่กับทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การสร้างบุญ การสร้างบารมี ดวงชะตาจะหนุนไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะนะคะ บอกเลยว่าพลังงานใบนี้ไพ่ของพลังงานโชคลาภขึ้นมาด้วยนะคะ พลังงานของอสังหาริมทรัพย์ การได้ที่ดินที่อยู่อาศัยนะคะ การซื้อขายนะคะ ใคร มีเกณฑ์หรือนะคะ มีเขาเรียกนะกำลังที่จะซื้อนะคะที่ดินหรือขายที่ดินมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะนะคะ มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องที่ดินหรืออสังหาหรือเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ พลังงานโชคลาภขึ้นมานะคะ ลาภลอยขึ้นมา โอ้โห ตอนนี้ เหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างบีบคั้นคุณให้คุณต้องตัดสินใจหรือทำอะไรบางอย่างนะคะ คุณแค่ตัดสินใจที่จะทำตัดสินใจที่จะเดินหน้านะคะ ทุกอย่างที่เป็นที่เจออยู่ตอนนี้มี่บอกเลยว่า บางคนแบบไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไงอะมี่เชื่อว่าหลายๆคนไม่เชื่อว่าดวงจะดีขึ้น แน่นอนต้องมีอะไรที่แบบมันจะดีได้ยังไงแต่บอกเธอค่ะนะ มี่บอกเลยว่า บางทีอ่ะอีกนิดเดียวเราจะได้สิ่งที่เราต้องการแล้วนะคะ ไม่แน่นะหลังจากที่เจอคลิปนี้แล้วนะคะดวงของคุณอาจจะเปิดก็ได้นะอันนี้แค่ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะถ้าไม่เชื่อคุณเลื่อนผ่านแต่ถ้าคุณเชื่อนะคุณน้อมรับคำทำนายนะคะแล้วบอกตัวเองว่าดวงชะตาจะพา ดวงชะตาดีขึ้น พิมพ์เลยดวงชะตาดีขึ้นนะคะเดี๋ยวทุกอย่างจะเปิดเองขอให้ทุกคนที่เจอคลิปนี้น้อมรับคำทำนายขอให้โชคดีขอให้เจอทางออกนะคะขอให้เจอเรื่องราวดีๆใครที่กำลังจะทำอะไรนะคะขอให้สำเร็จแบบง่ายๆสบายๆนะคะขอให้ครูบาอาจารย์หนุนดวงชะตานำพาไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นเรื่อยๆยิ่งๆขึ้นไปค่ะขอให้โชคดีนะคะ